ครับผมก็ ตัวนี้เป็น เครื่องเตาอบไมโครเวฟนะครับเป็นของ แอล จี นะครับ อาการนะครับ ยังไม่ทราบนะครับเพราะว่าลูกค้าบอกว่ามันไม่ร้อนนะครับ เราก็ตั้งในย่านเบาๆนะครับ แค่นี้แล้วกัน ตรงนี้ถ้ามันสุกมันจะดังติ้งนะครับเราผมตั้งมาย่านหนึ่งแล้วกันนะครับนี่ทดลองดูเฉยๆนะครับ ปลั๊กก็โดน อันนี้ครับพันมาเต็มเลยครับสงสัยสายขาดมา ลองเสียบปลั๊กดูครับ เครื่องทำงานนะครับแล้วก็จานไฟหมุนนะครับ หมุนปกติ ซึ่งอาการนี้ก็เครื่องติดนะครับแต่ว่า เปิดไปสักพักมันก็ไม่ร้อนนะครับอาการมันก็คือ ไม่มีความร้อนนะครับ ถอดปลั๊กครับผม ถอดปลั๊กทุกครั้งที่ซ่อมนะครับ เราลองเอามือไปจับจับดูนะครับ นี่ครับ มันไม่ร้อนนะครับถ้ามันร้อนมันจะอุ่นแล้วนะครับผมนี่ครับ โอเคนะครับผมเครื่องนี้ไม่ร้อนนะครับเครื่องติดแต่ไม่ร้อนนะครับทีนี้สาเหตุมาจากอะไรเราก็ต้องมาค้นหากันนะครับถอดออกมาครับเพื่อนก็ปกตินะครับมันก็จะมีฟิวส์นะครับ เอ่อ ก็จะมีตัว ตัวตัดเวลามันร้อนเกินนะครับตัวนี้มันจะเป็นตัวตัด ฟิวส์สิบแอมป์นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นฟิวส์หนึ่ง ไม่ถึงหนึ่งแอมป์นะครับตรงนี้ก็คาปา คาปาก็ประมาณหนึ่ง หนึ่งไมโครนะครับ นี้ก็เป็นรูป ไอเป็นที่เรา เวลานั้น ความร้อนเสร็จมันก็จะดังติ้งนะครับให้เรารู้ ตัวนี้ก็เป็น R นะครับ R ค่ากี่โอห์มเราไม่รู้นะต้องวัดดูนะครับ นี่ก็เป็นพวกสวิตช์ปิดเปิดนี่หลอดไฟติดปกตินะครับไฟวิ่งผ่านหลอดไฟเข้ามาปกติ หม้อแปลงไม่เสียนะครับ เอ่อ ตัวแปลงไฟมีแค่ไอตัวนี้ตัวเดียวนะครับเนี่ย อ๋อตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับนี่คือ อะไรก็ไม่รู้นะครับไม่เชี่ยวชาญเท่าไหร่นะครับ ทีนี้มันไม่ร้อนนะครับอาการไม่ร้อนเราเช็คตรงไหนครับ เอ่อเครื่อง เอ่อเราต้องถอดคาปามาเช็คก่อนนะครับอันดับแรกนะครับเดี๋ยวมันมาวัดคาปากันดูก่อนนะครับ ครับผมก็ถอดน็อตตัวเดียวนะครับน็อตจะอยู่บริเวณนี้นะครับนี่ ครับแล้วก็ดึงอันนี้ขึ้นมานะครับมันเป็นทั้งยวงแล้วพัดลมแล้วก็จะมีคาปาติดขึ้นมา คาปาตัวนี้ใช้ หนึ่งจุดห้า ไมโครนะครับ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ไมโครนะครับเราก็จะมาวัดไมโครดูว่า คาปาตัวนี้นะครับ ค่า หนึ่งจุดศูนย์ห้า มันได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาวัดกันเลยนะครับเช่นเดิมนะครับเราตั้งมาในย่านตัวโอห์มนะครับคือตัวกลมๆนี้ครับ แล้วก็ของผมเป็น reset ตัวเขียวๆนะครับให้มันเป็น N กับ F ตรงหัวมุมนี้ครับ ครับ N กับ F นะครับ ทีนี้ เราก็จะมาดูที่หน้าปัดนะครับว่า เอ่อ มันได้กี่ไมโครนะครับต้องหนึ่งไมโครขึ้นนะครับถ้าต่ำกว่านั้นก็แสดงว่า ความร้อนไม่ได้นะครับ ก็ คาปานะครับเราก็จิ้มไปที่ซ้ายขวาเลยครับ ซ้ายขวามันจะมีนะครับมีสองขั้วนะครับ ข้างไหนก็ได้นะครับเพราะว่าไม่มีขั้วบวกขั้วลบนะครับ เราต้องถอดสายออกข้างหนึ่งนะครับให้เหลือข้างเดียวนะครับ แล้วก็จิ้มไป จิ้มเข้าไป
โอ้ยเรื่อง
โอเคมาดูที่ค่าป้าได้เท่าไหร่ โอเคค่ามาครับ หนึ่งจุดศูนย์ อ่า ศูนย์เจ็ด นะครับค่าเต็มนะครับนี่ค่าปลาค่าเต็มนะครับ โอเคค่าปลาไม่เสียครับอันดับแรกผ่านไปนะครับผ่าน อันดับต่อไปเราใช้ระบบเสียงนะครับมาวัดที่ฟิวส์ตัวนี้ก่อนนะครับว่าฟิวส์มันขาดหรือเปล่านะครับอันนี้ผมยังไม่ได้วัดนะครับก็คือทำไป ก็ทำไปแล้วก็ เดี๋ยวลุงโกรธนะ ทำไปแล้วก็ใช้เสียงครับระบบเสียง ก็หมุนไปที่ย่านเสียงนะครับ ครับฟังเสียงเอานะครับ นี่ครับแต่กันจะได้ยินเสียงนะครับถ้าฟิวไม่ขาดเสียงจะขึ้นนะครับ เราก็วัดซ้ายขวาเลยครับ ฟิวไม่ขาดนะครับเนี่ย นี่ครับ ฟิวอยู่ฟิวดีอยู่นะครับโอเคผ่านไปครั้งอันที่สองครับอันดับต่อไปเราก็จะมาวัดตัวนี้ดูนะครับตัวนี้ได้เท่าไหร่นะครับค่าเท่าไหร่เราก็มาดูกัน อ่า ตัวนี้นะครับเป็น R R สามร้อย เค นะครับนี่ สามร้อย เค แล้วก็ มาตั้งในย่าน โอห์มนะครับเราก็ตั้งมาในย่านโอห์มนะครับตัวกลมๆนี้นะครับ ครับ แล้วเราก็ reset ให้มันเป็นตัวนี้นะครับ มันจะเป็นสัญลักษณ์โอห์มนะครับ นี่ครับ ตัวกลมๆนะ นี้เรามาดูที่หน้าปัดนะครับผมจะวัด หาข้างไหนก็ได้นะครับซ้ายขวาได้เลยได้ทุกทางนะครับ ไม่มีขั้วบวกขั้วลบนะครับ ถอดปลั๊กทุกครั้งที่ซ่อมนะครับผมเดี๋ยวไฟช็อตนะครับ ดูโอห์มจะขึ้นเท่าไหร่นะครับดูที่หน้าปัดนะครับ อ่าทำไมมันขึ้นน้อยจังนะครับ สามร้อย เค นะครับ สามร้อย เค มันต้องขึ้น สามร้อย เค นะครับถึงจะได้นะครับ เอางี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวผมถอดออกมาเลยดีกว่า มันวัดไม่ชัดไม่ชัดเจนใช่ไหมเพื่อนครับผมก็ถอดออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใช้กิ้มไปนะครับดูที่หน้าปัดนะครับว่า อ่ามันจะขึ้นเท่าไหร่นะครับ เพิ่มเข้าไป
ห่วยบักฮา
ดูแล้วนะครับ ยี่สิบเก้าจุดห้า นะครับโอห์ม โอห์มนะครับ
อีโอมอีโอมมึงเข้ามาดูเลยจะรีบ
เมกะโอห์มหรือโอห์มเนี่ยเดี๋ยวกันนะครับผมมองไม่เห็นเมื่อกี้ เอ่อยี่สิบเก้าจุดห้า
เพื่อนมาช่วยยิงน้องอาน้อย
โอห์มนะครับ ทำไมได้แค่ยี่สิบเก้าโอห์มไม่รู้นะครับเพราะว่า
อีโอไม่รู้ได้ไงอีโอมันเรียนกันโรงเรียน
เมื่อเมื่อกี้ผมวัดผิดนะครับเพราะว่าผมลืมดูดูไม่ค่อยดีนะครับก็เลย มันสามสิบสามสิบโอห์มนะครับไม่สามไม่ใช่สามร้อยโอห์มนะครับสามสิบโอห์ม ทีนี้ผมวัดได้ยี่สิบเก้าเนาะโอเคโอเคยี่สิบเก้าจุดห้าถือว่า อ่า อา ตัวนี้ไม่เสียนะครับโอเคไม่เสียนะครับใส่เข้าไปเหมือนเดิมเพื่อนครับผม อ่าเปลี่ยนแมกนีตอนนะครับตัวนี้ ตัวนี้นะครับมันไฟมันออกนะครับแต่ว่ามันร้อนนิดๆนะครับจับแล้วก็เป็นอุ่นๆเฉยเลยใช้ตัว ตัวที่มันดีนะครับก็มาเปลี่ยนคือตัว ตัวข้างบนนี่นะครับข้างบนนี้ ถอดออกมานะครับแล้วก็ มาเปลี่ยนของเก่าออกครับตัวนี้เป็นแมกนีตอนที่เอาตัวเก่ามาใส่นะครับ เอ่อผมก็ มาลองนะครับตั้งในย่านสามร้อยสิบองศานะครับแล้วก็ไป นี่ครับ ผมนี่ครับไฟเปิดทำงานแล้วครับ ครับทำงานปกติพัดลมหมุนนะครับแล้วก็ไฟติดนะครับเสียงเครื่องดังปกตินะครับ อ่า เดี๋ยวอีกสัก หนึ่งนาทีนะครับเราก็จะมาดูกันว่าที่เปลี่ยนแมกนีตอนไปแมกนีตอนแมกนีตอนนี่แหละครับประมาณนั้นแหละไปแล้วมันจะดีขึ้นหรือเปล่านะครับหรือว่ามันจะหายไหมครับ ครับอันนี้ ของเก่าก็ให้มานะครับผมก็เลยนำมา ทำใหม่นะครับ นำมาเปลี่ยนใหม่นะครับไม่ใช่ทำใหม่นำมาเปลี่ยนนะครับ สำหรับแมกนีตอนนี้แมกนีตอนนี่ครับมันจะมีนี่ครับแม่เหล็กสองข้างแล้วก็ ตัวนี้น่าจะเป็น ตัวทำความร้อนนะครับให้ไฟมันออก โอเคนะครับมันเป็นคลื่นความร้อนหรือความคลื่นความร้อนนั่นแหละครับประมาณนั้นแหละเนาะครับเดี๋ยวอีกสักพักมาดูกันครับ ครับเพื่อนครับก็เปิดไปสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะได้ยินเสียงกระดิ่งนะครับมันตัดดังปิ้งนะครับ เสร็จแล้วเราก็ลองมาดูครับผมเอาแก้วน้ำร้อนนะครับแก้วน้ำใส่น้ำนะครับไปตั้งข้างในนะครับ โอเคนะครับเสร็จแล้วครับถอดปลั๊กออกก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับเด็กๆอย่าลอกเลียนแบบนะครับวิธีการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับนี้ผมสาธิตให้เพื่อนได้ดูกันนะครับ เสร็จแล้วเราก็มากดเอาแก้วออกมาดูนะครับ นี่โอ้โหร้อนจีแล้วครับนี่ นี่ครับ ครับนี่เป็นไอนะครับนี่ครับจับไม่ได้เลยครับนี่ควนออกนะครับถ้าจะมองเห็นจะเป็นควนควนมันออกมานะครับ ครับร้อนจีเลยครับจับไม่ได้แล้วครับโอเคนะครับเครื่องนี้ก็ผ่านนะครับสำหรับ เครื่องเอ่อเตาอบไมโครเวฟนะครับอาการคือเปิดไฟติดไม่ร้อนนะครับแมกนีตอนเสียนะครับก็ไปหาอะไหล่เก่ามาเปลี่ยนนะครับก็ใช้ได้เป็นอะไหล่ของชาร์ปนะครับผมเอามาเปลี่ยนอะไหล่อย่างดีนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่า เพื่อนๆที่อยากจะชมคลิปต่อไปนะครับ ก็ต้องกดรูปกระดิ่งนะครับแล้วกด ติดตามไว้นะครับ คลิปต่อไปมีอะไรดี ช่างผมจะนำมาฝากเพื่อนๆอีกครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนำมาฝากนะครับขอบคุณเพื่อนเราซ้ำได้เลยครับขอบคุณทางด้าน YouTube ทุกท่านนะครับขอบคุณ ทั้งห้าหมื่นกว่าท่านเลยนะครับ ที่กดติดตามด้านล่างไว้นะครับ สำหรับเพื่อนที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่จุงกาสวัสดีครับ